มาแล้วบาทที่เนี่ยสวัสดีค่ะ
มาแล้วครับผม ถ่าย MV ครับผม
เออไปตัดผมมาเรียบร้อย
ถ่ายคลิปจานป่องไปคนชมเยอะมาก
เนี่ยนะครับ
สามแสนสามแสนกว่าจานปอง
กลับมาแล้ว
คนเบิ่งดีเด้
เพิ่นอยากเห็นตอนจานป่องอีขับรถเกี่ยว
อ๋อครับ
เออ
ขอด้วยนะขอคลิปเนี่ยในไทยไปอยากเธออยู่บ่
แต่ว่าแล้วแล้วครับ อืมเรียบร้อยแล้วครับ
เรียบอ๋อเรียบร้อยแล้วได้จากบาทเมื่อเนี่ย ปีเนี่ย
อะ
ปีนี้ได้เท่าไหร่คะ
ปีนี้ว่า ถ้าเคลียร์ๆกันแล้วก็สิได้พูดละอันสองหมื่นครับ
ฮะ
สองหมื่นครับ เพราะว่าเขาให้ร้อยละครับ
อ
คิดเป็นร้อยละครับ
อ๋อคิดเป็นร้อยละ
ืม
ครับ
แต่ว่าค่าแรงในจานป่องนี่ได้สองหมื่น
แม่นครับ
โอ
เฮ็ดงาน้จากมื้อนี่จากเดือนนี่
เดือนหนึ่งครับ
อ๋อเดือนหนึงได้สองห้มื่น
โอ ถือว่าสุดยอดอยู่
ครับ
โอ้เก่งมาก
เดะ
มีแต่คนบอกไปทายแล้วแน่ไปทายจานป่องตอนขับเนี่ยไปทายยังได้โทรศัพท์แล้วติดต่อบ่ได้
รอรอ ครับ
ซ่อมหรือยังซ่อมยังโทรศัพท์
ซ่อมแล้วครับ ซ่อมแล้ว
เอาคือได้ผูกแขน
อ่ะบ่เพิ่นออกให้ออกจากบ้านผูกแขนครับ
บ่
อ๋อ เป็นประเพณีบ้านเนาะค่ะเนาะถ้าออกจากบ้านก็
แม่นครับผู้เฒ่า
วันสิเอาเมียใหม่เห
คือผูกแขน
ฮะโอ้แม่นนะโอ้ยหาว่าโอ้ย
รอซั่นดอก เห็นผูกแขนขึ้นมาก็สิบ่เรา
จาน
โอ้
เรา
ปอง
ย
เออคือบ่เรา
มีคน
ก็ต้องเล่าเจ้ากันเนาะโอ้ยหาว่าเถอะ
มีคนคอมเมนต์ว่าจานป่องมีแฟนหรือยังเพิ่นว่าขยันเพิ่นอยากได้ไปเป็นลูกเขยได้อบัดนี้
โอ
เออ
โอ้น่าจะบ่ลอยอะไรบ่เนาะบัดนี้
้
เออ
เออ
ใส่แรงงานอย่างเดียวได้อบาดทีนี้
มีแต่รถไถรถเกี่ยวก็บ่มีเนาะ
มาจากไหนนี่ไผมาส่ง
อันพี่น้องมาญาติมาส่งครับส่งที่หน้าบ้านครับมัน
อ๋อ
ข้อยไปส่งข้อยงมทางออกมา
กลับแล้วครับ
โอ้สิอัน
เอาไปยัง
สงสัยว่าหลงทาง
ไปกลางคืนน่ะจับ GPS ออกมา โอ้ย
แต่ว่าจับทีวีเราได้จังหวะ
เออ
งอกหน้างอกหลังเนาะลบมาหม้องเก่าเนาะ
พี่ปูว่าตื่น จะโมงเลิกจะโมงเลิกไทย
ตื่นแล้วตื่นแต่เช้าพุ่นแล้วไปเฮ็ดอิหยังดอกเหม็นขี้ไก่ค่ะเพิ่นสิพากันลงแตงโมพี่น้องสิได้สิได้จมกัน
ฮะ เก้าโมงเลิก
ต่อหมู่
ฟ้าวไถเด้อ
เก้าโมงร่วม
ลวก
รถไถนี่เจดินจมเลย
ถ่าย
เราก็เว้าอยู่ว่าข้อยสิเอาขี้ไก่ลงสิบ่เหม็นในบ้านเจ้าบ่ซั้นว่าพี่ก็ว่าอยู่อิหยังมันเหม็นๆๆ
ผู้ใดเป็นคนไทย มือกล้องตะกล้องเพิ่น
เหม็นแท้
อ๋อไป
สิได้บอกเลาฟ้าวเฮ็ดไวๆ
อู้เหม็นคักเนาะแล้วลงขี้ไก่จักจักสอบคือ
โอ้
บ่รู้คือกันแหล้ว
เหม็นคัก
ขนาดมันล่มปานนี้เดะคันบ่ล่มนี่แฮ่งสิคักกว่านี้
แม่นบ่
แม่นคันบ่ล่มนี่แฮ่งคักกว่านี้
เอ้ย
อันนี้มันล่มซื่อๆเดะนี่
ลงสิปลูกหลายอยู่บ่ปลูกบักพริก
ปลูกหลายทั้งฝั่งไร่นาพู้น
บ่10 ไร่ว่าฟังกิน
อ้าวเพิ่นนั่น มันต้องลงขี้ไก่เหรอ
ลงขี้ไก่แล้วผมปลูกไปก็จักขี้ไก่จัก
ดีบ่
ขี้งัว
ขี้งัว
เออ
แต่ว่าขี้งัวบ่เป็นดอก
ลงทุนเบิดเกือบประมาณ2,000กว่า แต่ว่าที่สิเห็นหมากเห็นผลบ่
ปลูกอิหยังบักพริก
ไปกินบักโม่ครับ ไปกินเด้อครับ
อ๋อบักโม
หลังปีใหม่นี่ล่ะ
ไปท่ากินบ้านคนอื่นตลอดละลิ้นเพราะว่าลิ้นบ่ปลูกคร้าน
เอาลุยสวนเลยบ่
ปลูกแบบอ่าปลอดสารพิษ
อ๋อ
ใช้แต่ฝุ่นเอา
อืม
อ๋อบ่ใส่ปุ๋ยเคมี
ปลูกบักโม่ปลูกบักแตงปลูกบักถั่วปลูกเป็น
อืม
อ่า เป็นบ่ได้รดน้ำเดะปลูกแล้งครับ
อืมอืม
ลงด้วยเฟือง
เชนจังนี่ก็ขยันเดะกับน้องมิ้นน่ะ
โอ้บ่ปานใดครับ
ขยันกันมากเลยนะ โอ้ย เอาค่ะ โอ้ มีแต่คนถามหาสาธิต สาธิตมาวันนี้นะคะ รอติดตามเด้อ
อืม ให้ผู้ใดล่ะไปรับ
นี่เด้
บ่ได้ไปเอา
โอ้โฮ
สิลวงไปรับไปเลยพี่บัวว่าบ่หั้น
อืมเพิ่น
ลวงไปรับไปเลยเพราะว่าเราถ่ายอยู่บ้านจานบ่แม่นบ่
เขาจะไปหาน้องโฟจะไปหาอาโฟตี้
บ่อยู่ดอกเขาอยู่แต่พ่อกับแม่เขา
อ้าวเหรอ เรารอดูอาจจะอยู่ก็ได้นะ
รุ่นเอา
วันวันเกิดนี่ก็สวนอยู่หาเฮาตินั่นน่ะ
หาหาเราเด้อทางนี้หาผมงอกแล้ว
หาเฮา
เฮ้ย
อาจารย์ป่องนี่ขยันคักเนาะมานี่บ่ได้นั่นเลยนั่น
เฮ้ยเลย
บ่อยู่ซื่อๆเด้เพิ่นนี่
มาอยู่ซื่อๆเลยเอ้ยอย่าไปกอด
ไปนำกันนี่ว่าแต่นั่งปึ๊บนี่ย่างมาปั๊บเลยบ่ได้บอกเลยมาหาผมบอกไงลุกแล้วแต่กันนี่
เอ๊ะ
เล่นหัวอย่างเดียว
อันนี้ก็ถึงนวดถึงอันนั้นดิโอ้อาจารย์ป่องนะคะเลยสนใจอาจารย์ป่องโสดอยู่เด้อมีผู้สาวอยู่บ่อาจารย์ป่อง
เรียนหัวอย่างเดียว สวดสวด
อ่าโสดครับโสด
โสดอยู่เนาะ
โสดครับ
โอเคใครสนใจนะคะ
ณตอนนี้โสดครับ
อืม
ขยันมากนะอาจารย์ป่องเนี่ย อยากได้อยู่บ่เมีย
อืมโอ้ย
ก็อยากได้อยู่แหล้วเนาะ
เอ๊ะ
ไม่ยังไงไม่ยัง
โอ้ยอยากได้เนาะ
อู้ยดิคำตอบคืออู้ยดิ
โอ้ย
สเปคเป็นแบบไหนสาวสาวแก่หรือว่าเด็กน้อยแม่ไม้หรือจังใดแบบใด
แบบไหนได้หมดครับมาแต่ค่ะ
อืม
เออว่าแต่ขยันเนาะว่าแต่บ่ขี้คร้าน
บ่ขี้ข้านครับว่าแต่ขยันน้ำกัน
โอ้ยจังลิ้นนี่คือสิบ่ได้หรอกเพราะว่าลิ้นเป็นคนลิ้นเป็นคนขี้เกียจนะอยู่เด้ลิ้นพยายามที่จะหาทางลัดอะไรก็ได้ที่มันรวดเร็วง่าย
ครับอ๋อครับ
อืมง่ายๆอย่าต้องยุ่งยากนั่นลิ้นนั่น
แบบไปเร็วเลยเร็ว
นั่นใช่จะบอกให้เพิ่นบอกว่าคนขี้คร้านส่วนมากสิรวย <laughs> เอาขี้คร้านเฮ็ดหาเงินใช้อย่างเดียว
โอ้
นะคะ
ทางทางลัดเอาเที่ยวไหนวะจิ
ทางลัด
แม่นจะยังไงแบบไหนนะว่า
ทางลัด
เราจะซื้อลอตเตอรี่เหรอ
เออ
ทางทางไปไม่ไหว
ลองเบิ่ง
โอ้ยอย่าว่าเถอะซื้อพอสิแอมเฮือนได้นะเคยถือนำเขาจักเทื่อ
ลองเบิ่ง อาค่ะรอติดตามนะคะ
ครับ เราติดตามที่สาธิตครับ
แล้วใครสนใจนะอาจารย์ป่องไปเป็นลูกเขยหลานเขย น้องเขยพี่เขยนะ
ครับ
ติดต่อมาได้นะคะ ทางเพจเจลินนี่แหละ เดี๋ยวถามให้นะคะ เดี๋ยวติดต่อให้นะคะ
ได้ครับ
โสดครับ
โสด
ครับผม
นี่
ครับ ผมก็โสดครับ
ค่ะเอาสวัสดีนะครับสวัสดีแม่แม่ย่าแม่เฒ่านะ
คือบอกควายจ้ะ สวัสดีครับเอ่อ ว่างั้นของมามาควายคือบอกควายครับ